อ่าครับผมกับอู่ช่างทอมครับ วันนี้ก็มีปลาย พี ซี เอ นะครับ เป็นปลาย ห้าสามแปด นะครับ อันนี้เป็นต้น ดีแม็ก เดิมๆนะครับ ต้น ดีแม็ก เดิมๆติดรถมานะครับ ก็ใช้งานมานานแล้วนะครับ ก็ รถก็ได้อัพสเต็ปนะครับ เปลี่ยน ทำเครื่องทำเทอร์โบมานะครับ ก็อัพเป็น ห้าสามแปด นะครับ นี้ผมก็พามา test นะครับ ที่ตัวเครื่อง test นะครับ ก็อันนี้เป็นค่าเดิมๆนะครับ ก็ใช้งานมาก็เริ่มเพี้ยนแล้วนะครับ ใช้งานมานาน ก็เริ่มเพี้ยนแล้ว เดี๋ยวผมก็ทำการ เปลี่ยน เป็นเจ้าตัว พี ซี เอ นะครับ ห้าสามแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า อันนี้ผมจะ test ทั้งหมดก่อนนะครับ สี่ต้นนะครับ ว่าค่าเดิมๆเป็นเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ค่าเดิมๆที่ ที่ใช้งานมานานของโรงงานเนี่ยครับ ของเดิมๆ ก็คือรถคันนี้มันวิ่งวิ่งไม่ออกแล้วนะครับ วิ่งไม่ได้แล้วครับหัวฉีดชุดนี้ ก็เดี๋ยวทำการ test ทั้งหมด สี่ ต้นก่อนนะครับ ผมถึงจะมาทำการ test ของ ห้าสามแปด นะครับ ทำการล้างถอดประกอบล้างขึ้นวัดระยะใหม่ทั้งหมดนะครับ ด้วยเครื่องมือของเรานะครับ ก็ เดี๋ยว จะให้มาดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าค่าน้ำมันจะมา มากน้อยแค่ไหนนะครับ กับปลาย พี ซี เอ นะครับ โอเค อ่ะค่าของเดิมๆที่มากับรถก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ผ่านนะครับ ในรอบสูงแล้วก็อัตราเร่งก็ไม่ผ่านนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยน เจ้าตัวปลาย ใหม่นะ นี่นะครับ ปลายก็จะเป็นของแบรนด์ พี ซี เอ นะครับ ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ อ่า นี่นะครับ ปลายก็จะเป็นแบรนด์ พี ซี เอ นะครับ ห้าสามแปด นะครับ ก็เดี๋ยวทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการปรับระยะ ต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมารอดูว่าน้ำมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับกับการปรับ test หัวฉีดนะครับ ของแบรนด์ พี ซี เอ นะครับ ก็ใส่เป็นปลาย ห้าสามแปด นะครับ ส่วนค่าที่ได้ก็ อันนี้ผมจะเอาเป็น ของ แปดหกห้า นะครับ ปลาย แปดหกห้า test นะครับ พอดี ห้าสามแปด ยังไม่ได้ลงโปรแกรมนะครับ ก็ ค่าที่ได้นะกระโดดขึ้นมาเลยนะครับ สองร้อย กว่านะครับ นู่นนะเกือบเนี่ยถึง ทำแม็กได้ถึงถึงกับ แปดหกห้า เลยนะครับ ส่วนค่าอื่นก็มันก็จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันคนละเบอร์กันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็โอเค เดี๋ยวลองใส่รถกันดูนะครับ ว่าเป็นไง